ทำไมคุณทักษิณไม่เดินเกมเสี่ยงที่จะมาดันอุ้งอิง ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับในมุมมองส่วนตัวทัศนะของผมนะครับ ผมมองว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเหมาะครับ เหมาะที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี มากกว่าคุณชัยเกษม นะครับเพราะอะไรครับ เป็นคนรุ่นใหม่ องค์ความรู้ต่างๆสามารถศึกษากันได้เรียนรู้กันได้ก็ใช้เงินดิจิตอล 10,000 บาทชะงักเพราะคุณเศรษฐาหลุดจากเก้าอี้นายกรัฐมนตรี สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ คุยประเด็นการบ้านการเมือง นะโดยเฉพาะ วันนี้นะครับมีประชุมครม.ซึ่งเป็นครม.รักษาการ นะครับตามตำแหน่งแล้วนะครับทั้ง35คน35ท่านรวมทั้งนายกรัฐมนตรี แต่ในเมื่อศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัย นะครับ ให้คุณเศรษฐาทวีสินนะครับไม่มี สิทธิ์ที่จะมารักษาการในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและครม.ด้วยนะครับฉะนั้นที่เหลืออยู่ ก็จะเป็นครม.รักษาการ นะครับประเด็นต่อไปนี้ที่เราจะวิเคราะห์นะครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับก็คือในเรื่องของ นโยบายต่างๆนโยบายต่างๆจะสามารถทำได้หรือไม่ นะครับในเมื่อเป็นครม.รักษาการ นะครับก็เมื่อวานก็เราก็ได้เห็น บ้านจันทร์สองล่าถนนแบบ เป็นมันครับเลยคุณผู้ชม นะมีทั้งรัฐมนตรีวิ่งเข้าวิ่งออกไปเจรจาทางการเมือง นะครับ ต้องเจรจาทางการเมือง ให้รีบ รวบรัดตัดตอน ไม่งั้น ถ้าปล่อยไปนานก็เดี๋ยวอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ มีขั้วที่2มีขั้วที่3ต่างๆในการที่จะตั้งรัฐบาล กันใหม่นะครับซึ่งก็น่า ที่จะเป็นที่ชัดเจนนะครับตามกระแสข่าวมาอาจจะมีคนบางคนนั่งหัวโต๊ะ นะครับแล้วก็มีครม.ทั้งหลายฝ่ายนะครับที่ได้เข้าไปพบ นะบางคนบางกระแสข่าวก็บอกว่าคุณทักษิณนั่งหัวโต๊ะ บางข่าวก็ไม่จริงเราได้ไปพบกันเฉยๆไม่ได้พบคุณทักษิณเลยนะครับแต่ ไม่มีใครยืนยันเพราะเราก็ไม่ได้เข้าไปครับฉะนั้น ไม่มีอะไรยืนยันว่าคุณทักษิณได้นั่งหัวโต๊ะในการเจรจาที่จะดันใครที่จะมาเป็นนายกแทนนะครับฉะนั้น แต่ที่นี่ชัดนะครับแน่ชัดเลยก็คือ เราได้เห็นปรากฏการณ์ในเรื่องของ พรรคการเมืองแต่ละพรรค ไม่ว่าจะเป็นรวมไทยสร้างชาติ นะไม่ว่าจะเป็นพรรคพลังประชารัฐหรือภูมิใจไทย นะครับก็ต่างออกมาแถลงว่าจะยกให้ นะพรรคเพื่อไทยได้มี อำนาจ นะเรียกว่าตามระดับขั้นก็คือเป็นพรรคที่มีคะแนนเสียงมากที่สุด นะครับที่จะ เสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก็มี2คน นะครับก็คือคุณชัยเกษม นะคุณชัยเกษม นิติสิริแล้วก็คุณอุ้งอิงแพทองธารนะครับฉะนั้น ประเด็นตรงนี้นะครับในเรื่องของเศรษฐกิจ การเมืองนะครับก็มีหลายๆคนหลายๆท่าน ก็ น่าเห็นใจคุณเศรษฐานะครับที่ได้หลุดจากตำแหน่งไปทั้งที่ มีหลายๆคนหลายๆท่านก็ธรรมดาครับการเมืองก็มีคนชอบแล้วก็ไม่ชอบมีคนรัก แล้วก็ไม่รักก็เป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่าเศรษฐกิจการบ้านการเมือง มันไม่ดี นะพอไปถามชาวบ้านบอกเศรษฐกิจไม่ดีเศรษฐกิจแย่ ต่างๆผมก็เชื่อมั่นว่าคุณเศรษฐาก็ตั้งใจทำงานนะตั้งใจทำงานแต่ว่า ก็มีนักวิเคราะห์หลายๆคนหลายๆท่านว่าเอ๊ะ คุณเศรษฐาเนี่ยมาเนี่ย มีแต่เที่ยวอย่างเดียวเปลืองภาษีพี่น้องประชาชนเที่ยวอย่างเดียวไม่ได้เกิดอะไรเลย นะได้แต่เที่ยวเที่ยว นะไปทั่วโลกไปทั่วประเทศไทย นะเที่ยวน้ำใจแล้วก็ไปเศรษฐกิจเหมือนเดิมแย่กว่าเดิมต่างๆก็แล้วแต่มุมมองแล้วแต่ความคิดแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะแต่ว่าเรื่องเศรษฐกิจมันเป็นทั้งโลกและประเทศไทยด้วยนะฮะเพราะว่า นโยบายของพรรคเพื่อไทยเราทราบกันอยู่แล้ว จะดันเฉพาะ โครงสร้างใหญ่ๆคือเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะ500,000 ล้าน นะครับมันก็เลยอาจจะไม่ ครอบคลุมใน ผู้ประกอบการ รายเล็กรายย่อยโครงสร้างพื้นฐานอาจจะไม่กระจายทั่วถึงฉะนั้นก็ต้องรอดูนะครับว่า เงินดิจิตอล 10,000 บาท ตอนนี้สะดุด นะเนื่องสะดุดเพราะอะไรครับเพราะว่า อำนาจครม.รักษาการทำอะไรมากไม่ได้ครับ ได้แค่ประชุม คุยกันได้แค่นั้นนะตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญนะครับก็คือตามมาตรา169นะของรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ นะอำนาจหน้าที่ของรัฐมนตรีรักษาการจะทำอะไรได้ไม่ได้มากครับ นะทำอะไรได้ไม่น่าแค่นั้นมาครม.ก็ได้แค่นั่งคุยกันเรื่องการบ้านการเมืองทิศทางนโยบายแค่นั้นแหละครับ นะฮะ เงินดิจิตอลนะจะมามีวาระแต่งตั้งโยกย้ายอะไรนี่ไม่ได้เลยตามรัฐธรรมนูญมาตรา169นะครับหน้าที่ของครม.รักษาการ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น อนุหนึ่งนะฮะจะทำการในเรื่องอนุมัติโครงการอะไรต่างๆไม่ได้ครับอนุหนึ่งเนี่ย นะตามรัฐธรรมนูญเนี่ยครม.รักษาการอนุมัติโครงการเล็กน้อยอะไรนี้ไม่ได้เลย นะไม่ได้เลยคืออยู่เฉยๆนะประชุมการเมืองกันได้อย่างเดียว นะครับห้ามแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการต่างๆก็ทำไม่ได้อีก นะครับแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการ ตั้งแต่อธิบดีขึ้นไปต่างๆนะไม่ได้เลยนะนี่คืออำนาจหน้าที่ครม.รักษาการ นะครับ งบประมาณรายจ่ายประจำปี อะไรต่างๆงบยก ต่างๆเนี่ยใช้ไม่ได้เลยงบรายจ่ายประจำปีนี่ใช้ไม่ได้เลยครับเว้นแต่จะ ฉุกเฉิน จริงๆนะหรือมีการยุบสภาก็ต้องไปขอจากกกต.ถ้ากรณีที่ยุบสภา นะครับมีวิกฤตการบ้านการเมืองก็ต้อง ถ้าอำนาจก็จะมาอยู่กับปลัดกระทรวงแต่ละกระทรวงก็กรณีฉุกเฉิน นะฮะครม.รักษาการนะก็จะมีได้อยู่ แค่นี้ประมาณนี้แหละครับ นะครับฉุกเฉินแผ่นดินถล่มไหวต่างๆก็มีงบประมาณส่วนหนึ่งที่ สามารถใช้ได้โดยเฉพาะปลัดกระทรวงตัวนี้ยังมีอำนาจนะครับ สามารถทำได้แล้วก็ในเรื่องของทรัพยากรต่างๆนะครับบุคลากรโยกย้ายเอาบุคลากรมาทำงานมาติดตามอะไรต่างก็ ใช้ได้อย่างจำกัดนะครับคุณผู้ชม ประเด็นตรงนี้แหละครับเงินดิจิตอล 10,000 บาทชะงักชะงัน นะครับ เราก็เลยได้เห็นว่ามาตรการที่จะเลือกตั้งนายกรัฐมนตรี นะครับวันที่ 16นะก็คือวันพรุ่งนี้ นะครับวันนี้วันที่14 15แล้วก็16ก็คือวันพรุ่งนี้ นะครับ อำนาจก็อยู่ที่ประธานสภาให้เรียกประชุมด่วน นะครับเรียกประชุมด่วน นะเพื่อให้บรรจุวาระพิเศษ นะครับเข้าสภาเพื่อที่จะโหวตเลือก นายกรัฐมนตรีนะครับตามรัฐธรรมนูญมาตรา159นะครับ159นะครับ ที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับตามกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา159นะครับ ทีนี้ก็ต้องมาดู ก็เมื่อสักพักเราก็เห็นข่าวว่าคุณชัยเกษม นิติสิริมีชนักปักหลังหรือไม่ นะครับมีชนักปักหลังหรือไม่ต่างๆเราก็เห็นอัยการ โฆษกอัยการมาแถลงว่าไม่ได้เกี่ยวคุณชัยเกษมฉะนั้นก็มีโอกาสที่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี แต่ เราเห็นดูกระแสภาคสังคม ต่างๆนะแฟนคลับเสื้อแดงด้วยแฟนคลับหรือว่าหลายๆ ผมถ้าหลายๆพรรคไม่เสนอ นะครับดูกระแสสังคม แม้แต่กระแสแฟนคลับของเพื่อไทยเอง นะครับน่าจะ นะครับน่าจะ ตามสสส่วนใหญ่เลยของสสพรรคเพื่อไทยเนี่ย นะฮะระหว่างคุณอุ๊งอิ๊งกับคุณชัยเกษมนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคุณอุ๊งอิ๊งมากกว่า นะครับคุณอุ๊งอิ๊งมากกว่าที่จะมีแบบ มีความสามารถมีความเหมาะสมมากกว่า นะครับแต่ทำไมคุณทักษิณไม่เดินเกมเสี่ยงที่จะมาดันอุ๊งอิ๊ง ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับในมุมมองส่วนตัวทัศนะของผมนะครับ ผมมองว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเหมาะครับ เหมาะที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี มากกว่าคุณชัยเกษม นะครับเพราะอะไรครับ เป็นคนรุ่นใหม่ องค์ความรู้ต่างๆสามารถศึกษากันได้เรียนรู้กันได้ก็ใช้องคาพยพที่มีอยู่ครับให้รองนายก ช่วยกันบริหารต่างๆไม่ว่าจะเป็นเสี่ยหนูเองหรือว่าหลายๆคนเองก็มีความสามารถครับใช้การบริหารเหมือนลุงตู่ก็ได้เหมือนเช่นเดียวกันครับ นะครับฉะนั้นคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย นะฮะเห็นสสพรรคเพื่อไทยหลายๆคนชาวบ้านแฟนคลับคนเสื้อแดงหรือ หลายๆคนเนี่ยก็เชียร์คุณอุ๊งอิ๊งเหมาะกว่าคุณชัยเกษมค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียว น่าคิดนะครับ หาโอกาสที่จะดันคุณอุ๊งอิ๊งช่วงนี้ ยากนะผมบอกเลย ดันช่วงนี้ดีที่สุด วิกฤตมันมาพร้อมกับโอกาสเสมอ ใช่ไหมฮะวิกฤตมักจะมาพร้อมกับโอกาสเสมอฉะนั้น timing เวลาเหมาะที่สุดที่คุณอุ๊งอิ๊งที่จะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับเพราะทุกพรรคเขาก็ให้โอกาสพรรคเพื่อไทยอยู่แล้ว นะครับผมว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเหมาะแล้วครับเหมาะกับคุณชัยเกษมเยอะ ไม่อย่างนั้นมันไม่เกิดความเชื่อมั่น ไม่เกิดความเชื่อมั่นในเรื่องของด้านเศรษฐกิจด้านการลงทุนด้านการค้าต่างๆเพราะอะไรครับ เพราะคนส่วนหนึ่ง มุมหนึ่งเขาจะมองว่าเฮ้ยคุณชัยเกษมมาก็เป็นนอมินีเหมือนเดิม ทำอะไรได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเหมือนคุณเศรษฐานั่นแหละมันก็ไม่มีความเชื่อมั่น ต่างประเทศไม่มีความเชื่อมั่นในการลงทุนในประเทศด้วยครับ เพราะ อาจจะมีคนบางคนมาคอยสั่งอีก ใช่ไหมฮะบอกโอ๊ยซ้ายขวาหน้าหลังอะไรต่างนะฮะ จริงไม่จริงหรอกผมไม่รู้คุณผู้ชมแต่ว่าคุณผู้ชมวินยูชนลองคิดดูว่าจริงไหม ว่าสุดท้ายก็ต้องฟังคนข้างหลังเหมือนเดิม ใช่ไหมครับไหนๆแล้วโอกาสมาถึงแล้วเนี่ยก็ดันคุณอุ๊งอิ๊งสุดติ่ง กระดิ่งแมวไปเลยคือขึ้นเป็นนายกเลยสง่างาม นะครับที่เหลือก็ช่วยกันบริหารดีกว่านะ ในความคิดของผมว่าดันคุณอุ๊งอิ๊งดีกว่านะครับผมเห็นคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย แกก็มีทีมคนรุ่นใหม่หลายๆคนหลายๆท่านนะไม่งั้น ถ้าไม่ดันคุณอุ๊งอิ๊งขึ้นช่วงนี้ นะครับผลงานก็จะ มันจะ ถ้าดันคนรุ่นใหม่อาจจะสู้พรรคประชาชนได้ไหมล่ะ ใช่ไหมครับพอมันเลยเวลามัน timing มันไม่ให้แล้วก็ต้องดันผลงานช่วงนี้แหละ ดันผลงานช่วงนี้เพื่อที่จะต่อยอดไปในสมัยหน้า ใช่ไหมครับต่อยอดไปสมัยหน้า นะฮะ เหมือนที่สสพรรคเพื่อไทยบางคนหลายๆคนก็นำเสนอว่าขอเป็นคุณอุ๊งอิ๊งน่าจะเหมาะสมมากกว่าอันนี้ เราก็มาวิเคราะห์ดูนะครับว่าเป็นไปได้หรือไม่ นะครับแต่ ทางครอบครัวอาจจะไม่อยากให้ลงยังไม่ถึงเวลาพรรษายังอ่อนอยู่พรรษายังไม่แก่งกล้าต่างๆกลัวจะตกเก้าอี้เอาง่ายๆลูกยังเล็กอยู่นะเดี๋ยวจะกระทบปัญหาเรื่องครอบครัวต่างๆนะครับก็รอดูนะครับคุณผู้ชมว่าพรุ่งนี้นะครับที่จะ โหวตนะฮะนายกรัฐมนตรีคนที่31ของประเทศไทย นะว่าจะเป็นใครระหว่าง คุณ อุ้งอิงกับคุณชัยเกษมนิติสิรินะครับหรืออาจจะมีสอดแทรกคุณพีรพันธ์มาหรือไม่แต่ว่าได้แถลงข่าวมาแล้วคุณพีรพันธ์ก็ไม่เสนอชื่อ มาซ้ำซ้อนนะครับฉะนั้นประเด็นตรงนี้นะครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับว่าเรา มารอดูติดตามว่าเศรษฐกิจ ประเทศไทยที่ นะฮะ GDP ก็ต่ำเตี้ยเรียดินอยู่แล้วเศรษฐกิจก็ แย่อยู่แล้วจะสามารถ นะนายกคนใหม่จะสามารถนำพาขับเคลื่อนประเทศไทยไปได้หรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นคุณ ชัยเกษมหรือจะเป็นคุณอุ๊งอิ๊งนะให้โอกาสพรรคเพื่อไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจจะมาถึงเสี่ยหนูหรือไม่หรือ นะครับอาจจะมีบางคนบอก คุณชัยเกษมมาก็มาก่อความ วุ่นวายอีกอาจจะมีม็อบมาลงถนนอีก อาจจะทำให้ยึดอำนาจ รัฐประหารกลับมาอีกครั้งหนึ่ง นะก็เป็นได้ ก็น่าคิดนะอย่าประมาท นะอย่าประมาทคนบ้านป่าคนอยู่ในป่าหลังเขานะคุณผู้ชมอย่าประมาทเป็นเด็ดขาดฉะนั้นการบ้านการเมืองช่วงนี้น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งนะว่า บ้านเมืองของเราจะเดินทางไปในทิศทางใด นะครับโดยเฉพาะเศรษฐกิจ ในครม. ที่รักษาการอยู่ไม่มีอำนาจที่ตัดสินใจอะไรได้ต้องรีบหา หัวนะครับที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีเดินหน้าต่อประเทศไทยนะครับรอดูพรุ่งนี้นะครับ เลือกนายกในสภา นะครับว่าพรรคก้าวไกลจะเสนอใครหรือไม่ นะครับขออภัยครับพรรคประชาชนแหมก็ติดแบรนด์ ที่ยุบไปแล้วด้วยนะครับ ที่จะมาเสนอแข่งนะครับคุณผู้ชมฉะนั้น รอดูนะครับว่าพรุ่งนี้ใครจะได้เป็น นายกรัฐมนตรีคนที่31ของประเทศไทยคลิปนี้ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ผมธนภัทรชองนำช่อง3พอแดงชาแนลคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ